Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะมื้อนี้ เอ่อ ที่จริงคลิปนี้เป็นคลิป เอ่อ ได้ สองสาม มื้อแล้วเนาะ สาววอนเพิ่งจะมาเอาลง สาววอนก็ เอ่อ นั่งแท็กซี่เนาะ จะไปช่องนนทรีทุกคน มาเบิ่งว่า เอ่อ บรรยากาศจะเป็นแนวใดเนาะทุกคน อ่ะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันกับสาววอนเลยเนาะ Let's go การเดินทางไปมาสะดวกสบายเนาะเมืองไทย แท็กซี่นี่แบบว่าบ่ต้องท่าดนเลยทุกคน และที่สำคัญเนาะ สาววอนก็เจอแต่แท็กซี่ที่แบบใจดีเนาะ แล้วก็เป็นครั้งแรกเนาะที่สาววอนมาเที่ยวเมืองไทย สาววอนก็ อ่า อยากลองใช้บริการแท็กซี่เบิ่งเนาะ เท่าที่สาววอนใช้บริการรถแท็กซี่เนาะ ถือว่า เอ่อ มีความปลอดภัยเนาะทุกคน มีความชัดเจนโปร่งใส แบบ เอ่อ ราคาจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้โกงเนาะ เพิ่นจะมีมิเตอร์เนาะ เอ่อ ให้เราเบิ่งตลอดเวลาเลย แล้วการเดินทางก็ถือว่าโอเคเลยทุกคน ว่องไวทันใจเนาะทุกคน มื้อที่สาววอนถ่ายคลิปนี้เนาะ เป็นมื้อที่สาววอนนัด เอ่อ บ่าวโบ้ บ่าวต้น บ่าวแจ๊บ แล้วก็หลายๆท่านเนาะ ที่ช่องนนทรีเนาะ เพื่อจะมาพบเจอกันอยู่ณที่นั้นเนาะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่สาววอนเดินทางไปช่องนนทรีโดยรถแท็กซี่นั่นเองทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อ อยากให้ทุกคนสังเกตเบิ่งถนนหนทางเนาะ ตึกสูงของเมืองไทยเนาะทุกคน เป็นแนวใดเนาะ ถนนคือสะอาดงามแฮง บ่มีฝุ่นเลย รถก็ขับเป็นระบบระเบียบดีเนาะ ตึกก็สวยสูงงามดีทุกคน เสียงแกแทบจะบ่ได้ยินเลยเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นขับรถให้เกียรติกันหลายเนาะเมืองไทย อันนี้เราควรเอาเป็นแบบอย่างเนาะ น่าชื่นชม น่าเอาเป็นแบบเป็นอย่างเนาะทุกคน อ่า เรามาเห็นแบบนี้เนาะ หยัง อ่า อิหยังดีเนาะ เราก็ควรเอาไปปรับใช้ในบ้านเราก็ได้เนาะ บ่เสียหายทุกคนเนาะ เป็นครั้งแรกที่สาววอนมาเมืองไทย แต่สาววอนก็แบบว่าประทับใจเมืองไทยหลายทุกคน หลายๆเรื่องเนาะ บ่ว่าจะเป็น อ่า คือข้าวของเครื่องใช้ อาหารการกินเนาะ การไปการมา ผู้คนใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละคือสิ่งที่สาววอนได้พบเจอ สาววอนก็อยากบอกต่อเนาะ ว่าเมืองไทยเป็นแนวใดเนาะทุกคน เพราะว่า อ่า เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง ใกล้ๆกันเนาะทุกคน สาววอนก็อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นแนวใดเนาะ โอ้โห ทุกคนเบิ่งแม่ถนนหนทางเนาะ ว้าวเนาะ บ่แม่นเราตั้งเว้าเองทุกคนเนาะ ก็เบิ่งตามความเป็นจริงนี่แหละเนาะทุกคน ว้าวอีหลีทุกคน ว้าวถนนหนทาง ว้าวตึกสวยๆ ทุกอย่างเลย โอ้โห Amazing Thailand อีหลีทุกคน สุดยอดเลยเมืองไทยเนาะ Thailand ว้าว พู้นน่ะเบิ่งแหมทุกคนเนาะ บ่ธรรมดาอีหลีเนาะเมืองไทย ประเทศไทยเนาะ เพิ่นแบบสร้างแท้สร้างจริงทุกคนเบิ่งแหมเนาะ โอ้โฮ Amazing หลายเนาะ สาวอนต้องขอชื่นชมอีหลีเนาะทุกคน เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่เนาะทุกคน ชาวต่างชาติก็แบบว่ามาเที่ยวมานี่ตลอดเนาะทุกคน เพราะว่าสาวอนไปไสก็สังเกตเบิ่ง ส่วนหลายก็มีชาวต่างชาติหลายเดะทุกคนที่เพิ่นมาท่องเที่ยวเนาะเมืองไทยเนาะ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวสาวอนก็จะนั่งแท็กซี่ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วอ่ามาเบิ่งนำกันว่าอ่าช่องนนทรีเนาะจะเป็นแนวใดทุกคน ครั้งแรกที่เราจะไปช่องนนทรีกันเนาะทุกคน ไปกันเลยนี่เนาะ โอ้โฮ ตึกสวยมุมนี้นะเนาะทุกคน นี่เลยเนาะ อ่ะ ตามนั้นเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดช่องนนทรีแล้วทุกคน เดี๋ยวสาวอนก็จะย่างไปอ่าสกายวอล์กนี่เนาะทุกคน สาวอนลงรถแท็กซี่มาเนาะ ก็สังเกตเห็นตึก King Power ทุกคน สาวอนบ่ฮู้ว่าตึก King Power อยู่แถวนี้เนาะ ก็เลยแบบอ่ามาถ่ายเลยเนาะทุกคน อยากร่วมเฟรมตึก King Power สวยงามทุกคน โอ้โฮ นี่เนาะ บ่ธรรมดา การออกแบบดีไซน์สุดยอดเลย เจ๋งมาก ไป เดี๋ยวเราจะอ่าไปช่องนนทรีกันทุกคนเนาะ สาวอนย่างขึ้นบันไดเนาะ ก็สังเกตได้ว่าสะอาดเนาะทุกคน บ่มีขี้เหงื่อเลย บ่มีขยะ โอ้โฮ นี่เนาะ สุดยอดเลยเมืองไทยเนาะ ไปเราก็จะย่างไปเรื่อยๆเนาะทุกคน โห เบิ่งพื้นแหมทุกคนเนาะ โอ้โฮ ตึก โอ้ สวยงามทุกคน พื้นแบบสะอาด นี่เนาะ โอ้โฮ เบิ่งพื้นทุกคนนี่เนาะ ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยทุกคน ว้าว ถนน ตึก โอ้โฮ สวย หืม ว้าว ป๊าด ถนนเกลี้ยงขนาดทุกคน บ่มีฝุ่นจักเม็ดเลย สุดยอดเนาะ Thailand สวย สะอาด เนาะ นี่เนาะ ช่องนนทรีทุกคน ที่สาวอนซูมเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจุดนั้นกันทุกคนเนาะ ไปนำสาวอนมาเลย อือหือ ทุกคนนี่เนาะ อันนี้สาวอนก็ได้มาฮอด เอ่อ สกายวอล์ก ที่แบบเราจะย่างผ่านจุดนี้ไปช่องนนทรีทุกคน มาสังเกตเบิ่งอีกเนาะ สะอาดมาก บ่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวทุกคน คนย่างไปย่างมาตลอดเนาะ กว้างใหญ่สวัสดเสวยดีทุกคน สะอาด งามตาเนาะ โอ้โห พื้นแบบเลื่อมเงาเลย ทุกคน ว้าว นี่เนาะเมืองไทยทุกคน Amazing Thailand ว้าว รถไฟ โอ้โห รถไฟทุกคนอยู่เทิงเนาะ โอ้ บ่ธรรมดาอีหลีทุกคน Amazing หลาย เบิ่งแหม สกายวอล์กย่างไปก็แบบสวยสวย เพดานก็งามงาม มีดอกไฟมีหยังคัก โอ้โห เสา โอ้ย ทุกคนเอ้ย เนาะ ให้เบิ่งตามภาพเลยทุกคน โอ้โห นี่เลย ว้าว Thailand อู้ อันนี้คือคลองน้ำเนาะทุกคน อืม ไป ย่างผ่านสกายวอล์ก จุดนี้ไปอีกเนาะทุกคน ก็จะเป็นช่องนนทรีเนาะ ว้าว สวยมาก โอ้โห Thailand อู้ ใหญ่ขนาดทุกคน เอ่อ จุดนี้เนาะสาวอนเห็นแต่อยู่ในละครทุกคน บ่คิดว่าตัวเองจิได้มาสัมผัสด้วยตาของตัวเอง จิได้มาเห็นกับตาของตัวเองเนาะ มื้อนี้ได้มาเห็นกับตาแล้วเด้อเนาะ โอ้ย ดีใจเด้ทุกคน ว้าว สะอาดอีหลี บ่มีฝุ่น บ่มีขยะเลยทุกคน โอ้โห นี่เนาะ รถเพิ่นก็จะจอดเป็นระเบียบหลาย อืม บ่ธรรมดาเนาะนี่เนาะ ว้าว ทุกคนเนาะ เมืองไทยเนาะ Amazing Thailand สุดยอด ว้าว เบิ่งตึก เบิ่งตึก โอ้โห โอ้ นี่เนาะ สิ่งที่เราบ่เคยรู้บ่เคยเห็น เราได้มาเห็นเราก็ตื่นเต้นเนาะ เราก็น่าทึ่ง เพราะว่าบ้านเราก็บ่ บ่ บ่มีแบบนี้ให้เห็นหั้นน่ะเนาะทุกคน โอ้โห วู้ Thailand วู้ สุดยอดเนาะ ครั้งแรกของสาววอนทุกคน โอ้โห สวยงามอลังการหลาย เห็นแต่ในทีวีทุกคนเอ้ย ได้มาเห็นตัวจริงแล้วมื้อนี้เนาะทุกคน Hello Thailand ว้าว วู้ สุดยอด โอ้
ว้าว เบิ่งตึกทุกคน ตึกสูงๆสวยๆทางนั้นทุกคนเอ้ย เนาะบ้านเฮาบ่เคยมีแบบนี้ สุดยอด สวยงามอลังการแฮงทุกคน ว้าว Thailand อู้สวยอีหลี โอ้โห โอ้โห ทุกคนสวยมาก ว้าว Thailand สวย ทุกคน โอ้โหป๊าดอลังการอีหลีทุกคน อลังการงานสร้างเมืองไทยสร้างทุกคนเนาะ Thailand สุดยอด ว้าว โอ้โห Amazing เนาะ Thailand โอ้ยทุกคนสาวอนดีใจเด้ที่ได้มาเห็นกับตาของตัวเองเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห สุดยอดอีหลี เมืองมหัศจรรย์ทุกคน สวยงาม โอ้ทุกคน ว้าว สวย สะอาดงามตาทุกคน ป๊าเบิ่งพื้นเนาะบ่มีฝุ่นเลย แม้แต่เม็ดเดียว โอ้สุดยอด ว้าว สวยอลังการอีหลีทุกคน โหทุกคน สุดยอดอีหลี มาทางด้านนอกก็แบบว่าสว่างเสวยโอ้โห สวยงามอลังการ ทางด้านล่างก็เป็นถนนทุกคนโอ้ว้าว ช่องนนทรีทุกคน กรุงเทพมหานคร Thailand โห ว้าว ตึกสูง สวยงาม เมืองไทยสวยมากทุกคน โหมีแต่ตึกสวยๆงามๆเลย อืม โห
ขออนุญาตฝากช่องน้อยๆนี้แหน่เด้อ สาววอน Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support อยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย